สวัสดีครับทุกท่านนะวันนี้พบกับผม crazykorn นะครับอยู่เกมอะไรวะเนี่ยนะม่อนคนงานนะครับผม ไม่รู้เป็นเกมแนวไหนนะครับผมแต่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนในนี่เลย งงไหม เนี่ยภาพมันจะเหมือนโปเกมอน นะครับเวอร์ชันแรกๆนะครับผม หรือเวอร์ชันไหนก็ไม่รู้ที่มีสีนะครับเห็นไหม นะครับแล้วก็เลือกก่อนมีชายหญิงชายหญิงเลือกเพศอะไรอย่างนี้แล้วแต่ นะครับ เขียนชื่อท่านไป ถูกต้อง โอ้แล้วชื่อมันมาที่บริษัทนี้นะครับผมชื่อบริษัทด้วยนะครับเคซี่ นะครับ คอมพานีแม่งเลยเขียนถูกเนี่ย มั่วไปแล้วกันครับผม <laughs> เน่เป็นไงเหมือนเด้ไหม เหมือนโปเกมอนชัดๆมีให้เลือก3ตัวละครก่อนอันดับแรกครับผม ม่อนไร้หลักประกันนะครับ คือตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลของพวกคนทำงานให้กับบริษัทนะครับผมแล้วก็ลองอ่านดูแล้วกัน นะครับเนี่ยกลายเป็นคนพิการด้วยนะครับผม ออกเดินทางเวลาหากินต้องการเงินเดือน 30,000 36,000 ล่วงเวลาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย นะครับยกเลิกก่อน ประเภทมอนนะครับถ้าไม่ชอบนะครับผมคือ เราเปลี่ยนได้นะครับ3ตัวแรกมันจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าตอนแรกที่ผมเข้ามาเล่น ครั้งแรกๆเนี่ยมันจะไม่ใช่3คนนี้ นะครับนี่มีแทงกระด้างมากเพิ่งหย่าร้างมานะครับอันนี้พิการกูจะเอาไปทำไม อันนี้ฉลาดเอามาเลือกก่อนคนฉลาดก่อนนะครับ มาดูกันว่ามันเกมมันเป็นอะไรยังไง นะครับเดี๋ยวขอไปเล่นแป๊บหนึ่งแล้วกันว่ามันจะเป็นแบบ โปเกมอนไหมวาร์ปมันเหมือนกันเลยเดะเลย เข้ามาก็จะเจอเลขาหรือเปล่าไม่รู้นะครับเลขาสาวสวยเรานะครับผมมาสคริปต์มีไหม ไม่มีด้วยจริงๆก็ต้องอ่านแหละนะครับดูแล้ว แต่เราไม่อ่าน เดี๋ยวเรามั่วกันไป เริ่มแรกนี่คือออฟฟิศผู้บริหารนะครับผมไปที่ collection โอเคเดี๋ยวผมลองมั่วๆก่อนแล้วกันนะฮะ นะครับมามั่วกันนะครับผมเดี๋ยว มั่วกันเพราะมันสอนแป๊บเดียวนะครับก็คือเกมมันแนวแบบ โปเกมอนเลยนะครับก็คือ เราต้องออกไปผจญภัย นะครับเนี่ยมันมีหามอนใช่ไหมเนี่ย สมมุติในทันทีก็ได้นะแต่ว่าต้องใช้เพชรนะครับเดี๋ยวลองกันเห็นไหมออกไปหาคนนั่นแหละ มอนคนผู้ป่าเถื่อนปรากฏนะครับผม นี่เป็นไงเหมือนกันเด๊ะ นะครับแหม มีใช้สกิลนะครับผมคือตอนแรกที่เจ๊เขาอธิบายคือประมาณว่าเงินเดือนมันเยอะไปถูกไหม <laughs> เงินเดือนพี่ก็เยอะไปเราต้องใช้ skill ครับผม นี่ ตรวจสอบประวัตินะครับลดเงินเดือนโคตรฮา <laughs> ลดเงินเดือนแล้วใช้อีกตรวจสอบประวัติเข้าไป น่าลดเงินเดือนครับผม ทีนี้ถ้าจับยากใช่ไหมครับ เราต้องลดความ จะขำทำไม ลดความภาคภูมิใจเขาด้วยการตะโกนด่า ซัดเขาให้ เฮ้ย อะไรบ้าง ตะโกนไปก่อนดิ อ๋อ คุณเหลือแทบพลังอีกอันนึง อ๋อ โอเค ลืม เราต้อง แหม โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ เราจะเอาไหม 20,000 กว่าๆนะครับ กับ ประวัติ ก็ดูได้ไหมเนี่ย อ่ะ ไป เสนองานไป โอกาส 31% นะครับ ก็ไม่รู้ติดเปล่า อ่ะ ลองดูแล้วกัน ไปครับผม เสนองานนี่เฟี้ยงใบงานใส่ <laughs> ตลกดีว่ะ ชอบ สร้างสรรค์ สร้างสรรค์นะครับ อ่ะ ก็ มันจะไม่เหมือนอย่างหนึ่งก็คือมันจะไม่ได้สู้ต่อนะครับ มันจะมีแค่30 มันจะมีแค่3ครั้งในการ เรียกอะไร ในการจับ ในการเสนองานสิ จะเป็นมอนอย่างเดียวเลย นะครับ หนึ่งก็รอเพิ่มนะครับ แป๊บเดียวก็เพิ่มแล้วเราก็ไปที่ดูที่บริษัทครับผม วันนี้วันอะไรวะเนี่ย นี่ของขวัญจากคุณแม่นะครับผม เป็นไง นะมีการ์ดของแม่ด้วยนะ ก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไร นะครับ อ่ะ ต่อมาครับผม ตรงนี้ครับ สุดสัปดาห์นะครับ เราทำการฝึกหรือไล่ออกก็ได้ ถ้าสมมติว่าเราไม่พอใจ นะครับ คนนี้แข็งกระด้างมาก เราต้องฝึกมัน นี่ด่าออกอะไรเนี่ย ไม่อยากได้เงินเหรอ ด่าอย่างเดียว เอาง่ายคือเรียกเข้ามาด่า นะครับผม ใน ฝึกสำเร็จ นะครับ ก็มานะครับผม ความจงรักภักดีครับ 15% นะฮะ โอเค มีจับผิดด้วยนะ แต่ว่าต้องไปนี่ก่อน ไปฟิตเนสดีกว่า ปลดล็อกที่การผจญภัยว่ะ นะครับ อะไรไปผจญภัยต่อครับผม เมืองนี้แหละ มา เจอคนแบบไหนนะครับผม ใครวะเนี่ย คนจิงโจ้ไฟเพชรชายใช่ไหม 36,000 ใช้ skill ตรวจสอบประวัติสิ นี่ไงเล่าลดไป 2,000 กว่า ตรวจสอบประวัติ อ่ะ ตะโกนด่ายับไปทีนึง ไม่เล่าลดความมั่นใจไป โห 8เองว่ะ เสนองานเป็นไง 50-50 นะครับ อ่ะ ลองดูครับผม นี่เพียงใส่ให้ ได้ไหม โอ้โห เรียบร้อย ไม่ได้ครับผม ต้องสัก 60-70% มันก็ไม่ใช่ ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย ดูนะ ค่าพลังงานก็แบบ ต้องรอนะครับประมาณนี้ มาแล้ววันจันทร์ <laughs> ไงพอถึงวันจันทร์ปุ๊บพวกมาเลยนี่เราสามารถหยุดได้นะ นะครับผม สามารถเปลี่ยนภาษาหาค่าคืนค่าซื้ออะไรพวกนี้อันนี้เป็นคล้ายๆการตั้งค่า นะครับ มีถ่ายรูปแล้วก็ลงดูนั่นนี่มาต่อทำงานไปเด็กๆนะครับนี่ อันนี้ห้องของฉันนะห้องเป็นห้องผู้บริหารนะครับผมน่าจะมีตำแหน่งอะไรหรือเปล่า แล้วก็มีการสะสมคนงานนะครับ เนี่ย เป็นไง แล้วก็เด็กเลขาสะสมเลขาก็มานะครับผม คนงานหาตัวยากคนงานในตำนานนะครับประมาณนี้ collection อ๋ออันเดียวกัน ดูที่บริษัทครับก็จะมีในเรื่องของกำไรใช่ไหม เราสามารถเอามาบวกได้ กำไรอันนี้อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกโอกาสในการฝึกนะก็คือเรา อยู่ที่เราจะการ ใช้แต้มในการอัปเกรดบริษัทยังไง นะครับนี่บริษัทในเครือด้วยเป็นไงอย่างเฟี้ยว คือผมชอบ เอกลักษณ์ดีอะเฮ้ยมัน ไวอย่างว่ามีโฆษณามา ชอบนั้นแป๊บๆมันไวดีมาแล้วครับฝนตกนี่ดูโอกาสจับผิด ปึ๊บนี่ <laughs> มีการจับผิดด้วยเป็นไง ใครหลับมั้งไหมมันมีคนหลับด้วยนะ ไม่มีเว้ย โอเค การของแม่ครับผมนี่เอาหาตังค์ก่อนนะก็ดูโฆษณาไปอย่างเดียวนะครับ ได้เงินแม่มาเรียบร้อย นะครับรอรุ่งสางมาครับผมผจญภัยต่อ มาต้องได้สักคนหนึ่งอะ เดี๋ยวก่อนโอ้เงินเดือน 30,000 เลย พระเจ้า ปฏิเสธดีกว่าครับ แพงไป จนไพ่ ไม่พอนะครับผมก็รอแป๊บเดียวมันขึ้น ไม่นานนะครับผม เรามาดูฮัลลูฮาลากันคืออะไรเฮ้ย ได้เข็มขัดมาเหรอ อ๋อมันคือไอเทมใช่ไหม ปึ๊บมีโอกาสใช้สิครับ มันจะไม่สามารถถอนได้จนกว่าจะเบื่อในอีก84วันโอ้พระเจ้าช่วย มีโอกาสในความพิสูจน์ฝีมือในวันอาทิตย์ 30% พิสูจน์ฝีมือทำไมล่ะ <laughs> เลเวล2แล้วเว้ย ใช้ดูครับผมไม่ต้องซีเรียส ผมขำ บริษัทมาแล้วรีบินอัพ นี่ดีกว่า ปึ๊บ เต็มยังไปหาคนงานต่อ ไป let's go เจอแต่จับไม่ได้สักคน 35,000กันเลยทีเดียว อ๋อมันต้องลองใช้นี่ skill ดูครับผม ประมาณว่าเพราะว่ายังไงมันก็เสียอยู่แล้ว30 point อ่ะ 32,000 สักคนทวบ โอ้เราแค่8เองพี่น้อง โอกาสติด 52% เอาไปนี่นี่ นักเรียนนอกด้วย นักเรียนนอกมันดื้อว่ะ <laughs> อะไรวะ โอเค มาครับไปที่บริษัทเราจับผิด ไม่ได้ต้องมีค่ายนี่อีก ก็คือจะต้องเลือกด้วยว่าจะจับมอนหรือจับผิดนะครับผมอ่ะดูร้านขายของกัน ธนาคารนะครับผมเราสามารถ นี่ซื้อได้ นะครับ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ต้องรอปลดล็อกก่อนนะครับผมโอ้เยอะแยะเลยอาจจะลองเล่นดูสักพักหนึ่งแล้วกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อตรงนี้มันจะล็อก ไม่ปลดล็อก อ่ะมาครับเล่นกันสักพักหนึ่ง สิ้นเดือนนะครับนี่ก็จะมีโบนัสโน่นนั่นนี่ นะครับระดับกิจการยัง F อยู่ นะครับก็อ่ะผมลองนี้แล้วกัน ชึบอันนี้คืออะไร ยังไม่จ่ายเหรอ อย่าเพิ่งนะ ไม่มีตังค์จ่ายใช่ไหมเห็นด้วย โอกาสลาออกนี่ลาออก100โอ้โหนอกนั้นจะต้องจะลาออกเลย อ่ะไม่เป็นไรยืนยันไปก่อน อะไรเนี่ยเงินเดือนที่ค้างชำระโอ้ตายแล้ว ไม่ บางคนลาออกนะ ทำไงดี เงินไม่มีอ่ะ ลาออกไปแล้วหนึ่งโอ้ my god ฉันเอาเหตุผลส่วนตัว <laughs> โอ้ยอย่างยาก โอเค เธอไม่ต้องเพิ่มขึ้นแล้ว ที่อัดแน่นไปด้วยผู้คนนะครับผมโอ้โห เฮดโดลาออกกันเป็นว่าเล่น นะครับ โอเค <coughs> ลาออกกันไปหนึ่งคนนะครับตอนนี้เลย2คนเลยเว้ย มาจับผิดกันก่อน ทำเงินกันหน่อยเด็กๆอ้าว โอเคครับการ์ดของแม่มาอีกแล้วเนี่ยก็คือมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับหาคน บริษัทนะครับแล้วก็ เนี่ยอัปเกรดบริษัทนะครับเนี่ยผมอะไรไม่ออก บางอันอ่านไม่ออกไง เราต้องเพิ่ม EXP บ้างนะครับผม นี่บรรลุ นะครับมีอะไรบรรลุมั่งแล้วก็สามารถเข้ามาดูได้ นะครับ อะไรอย่างเงี้ย มีทั้ง70 70 80 คอลเลกชันเรานะครับเด็กๆนี่เด็กๆที่เราเคย จ้างนะครับก็จะมีความสามารถ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด เลเวล3แล้ว นะครับมีอะไรอีกบริษัทเลเวล3ต่างอยู่เนี่ย กำไรแล้วกันต้องการเงิน <laughs> คือก็ต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละ ชอบไอเดียชอบ แหมจับผิดไม่ได้เว้ย เอ๊ะอะไรนะ ใช้การ์ดของแม่สุขภาพไม่ดีคืออะไรวะ fitness center ยังไม่เปิด โอเค ก็ทำนองนี้นะครับผมประมาณว่าเนี่ยวนอยู่อย่างเงี้ยหาคนแล้วก็มาใช้การ์ดของแม่หาคนแล้วก็ใช้การ์ดของแม่ นะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ นะครับอ่ะ ประมาณนี้อ่ะลองไปหากันอีกสักหน่อย มอนคนผู้ป่าเถื่อน 34,000 เลยเหรอ ถ้าเสนองานไปตอนนี้ยังไงก็ได้100% นะครับเรายังไม่เสนอครับเราต้อง ลดเงินเดือนก่อนนะเรา ลดไป 3,000 ยังไง ตะโกนใส่ไปอีก ลดความเย่อหยิ่ง นะฮะ จัสตินยอมอะไรเนี่ยจัสตินยอมแพ้แล้ว โอ้ย50 50มา มันดิจิมอนดิจิตอล โอ้โหไม่ได้เว้ยต้องการเงินเดือนเยอะกว่านี้เขาว่างั้น นี่คือเจ้าของบริษัทใช่ไหมเนี่ย วุ่นวายเลยเช่นนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับไปลองเล่นกันดู นะครับตรงนี้มันยังต้องค่อยๆเปิดอ่ะ นะครับเดี๋ยวจะไปลองเล่นให้ดูแล้วกัน ว่ามันเป็นไงนี่ฟิตเนสนี่หว่า นี่ fitness center อ๋อค่อยๆเปิดนะครับผมว่าแบบนี้นี่เอง ก็ใช้เงินอะไรนะอ๋อสุขภาพ มีทองไหม ใช้ทอง1 W คืออะไรว่า1 week อะนะครับ จับผิดเด็กๆตื่นขึ้นทำงานตังพุ่งพุ่งพรวดพุ่งพรวด <laughs> โอเคครับผมก็ มา อันนี้คืออะไร มีร้านอาหารมีนู่นนั่นนี่ นะครับดูตังเอาตังของแม่ก่อน ไหนเนี่ยโอ้แม่ไลน์มา อะไรเนี่ย เธอต้องการเงินใช่ไหมใช่ครับผมไม่พอ โอ้โหอัปเกรดเป็นบัตร silver แล้วพี่น้องวงเงินน่าจะเยอะขึ้นนะครับผม ตลกดีว่ะ ธนาคารอันนี้ก็เป็น อะไรวะเนี่ย อ๋อ พลอย ก็เป็นเงินอันนี้เงินซื้ออย่างเดียวเลยนะครับธนาคารนะ โอเคไปที่บริษัทอ้าวมาแล้วจับผิดที่น้อง ทำงานให้พี่ โอเคก็ สิ่งน่าเบื่อของเกมนี้นิดนึงก็คือโฆษณามันบ่อย นะครับแบบบ่อยแบบบ่อยจ๋าเลยอะ อันนี้ได้ไหมโอ้ โรงเรียน เมเปิลลีก โอ้ใช้ 2W เลยเหรอ 2W คืออะไรวะ 2 ล้านป่ะ <laughs> ไม่น่าถึงอ้าวเจอกล่องครับผม บัตรของขวัญโอ้ very good เยี่ยมเลย อยู่ไหนแล้วบัตรของขวัญทำอะไรได้มั่ง อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ สุดแล้วเดี๋ยวลอง ขำๆอีกสักเดือนหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวจะลองเล่นดู มา อีกหนึ่งคนโอ้โห31,000ไม่สนแล้วครับตรวจสอบก่อนลดเงินเดือนพี่น้องนั่นแหละ เดี๋ยวเช็คก่อน 44% นี่ ตะโกนด่าเขาให้สักหนึ่งที ยอมแพ้แล้ว 51% เอ้ามามีโอกาส นักเรียนนอกมาทำงานให้กับฉันนี่มาแล้วครับผมนักเรียนนอก <laughs> อะไรเนี่ยโอ้อ่านตัวเล็กเนาะให้ว่ากัน หนุ่มโคสปูน เด็กๆมาแล้ว วันอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวต้องฝึกกันหน่อย คนไหนวะ นี่คนใหม่ จงรักภักดี 45% นะครับ 5% เท่านั้นเอง พวกคนนี้ 80 แล้ววะ มี 11 มีเลื่อนขั้นด้วยนะแต่ว่าต้องอยู่แบบ 12 เดือน ฝึกได้ไหม ความกระตือรือร้นไม่พอเหรอ ฉันจะไล่ออกอยากโดนไล่ออกไหมด่าใครวะเนี่ย โอเค นี่จับผิดเขาให้ อันนี้ความกระตือรือร้นมันน้อย น้อยนิด นี่ฝึกเลย เดี๋ยวก่อน ไม่พอครับผม สัปดาห์ที่3แล้วดูซิใครจะออกมั่ง <laughs> ช่วงแรกนี่ อนาถจริงๆจะฝึกนักเรียนนอกก่อน ให้ความจงรักภักดีเพิ่มขึ้น อันนี้ 5% เท่านั้นเอง ลูกจ้าง1เดือนนะครับ นี่1เดือนแล้ว อยู่ครบ12เดือนครับผม ได้เลื่อนขั้น มา ออกไปโอเค อุ้ยล้มเหลวว่ะบ้าบอที่สุดนักเรียนนอกไงไม่ค่อยฟัง <laughs> เราเล่นนะโอเคก็ ยังไงต่อดิ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ เปิดอันนี้ดีไหมวะเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูที่เงินขนาดนี้มันมี ตังจ่ายเงินเดือนไหม เนี่ยถ้าอยากได้ค่านี้เพิ่มก็ต้องมา อัพเนี่ยครับผมเยอะๆค่าสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย ฝึกไม่ได้แล้วเหรอ ความกระตือรือร้นไม่มีกันจริงๆนะนี่มีไฟมีไฟมีสอง นี่ไฟยี่ไฟไม่มีเลย ไม่มีไฟเลยนี่ว่างเปล่าใช่ พูดกับใครวะ <laughs> ไกลแล้ว จริงๆมีหลายเลยนะมีเยอะเลยนะเนี่ย โหมันมีอีกเยอะเลยนะครับมีทั้งในสลัมมีทั้งชานเมืองนี่ขนาดในตัวเมืองเนี่ยใกล้บ้าน บ้าบอ ฝึกไม่ได้ต้องจับพิษเพิ่มไฟหน่อยโอ้โหไฟไม่มีกันเลยเว้ยเฮ้ย แม่ นี่เราฝึกคนนี้ดีกว่าครับอุ้ยผมไม่พอว่ะ ใช้ค่าการฝึก40โอกาส 40% บวก 5อ๋อมันมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนี่ว่า เอาไว้ก่อนคนหนึ่ง มา เฮ้ยมีใครทำงานล่วงเวลาโหแจ๋วว่ะโอ้โห มีคนทำงานล่วงเวลาด้วยนี่ฝึกก่อน 45% ยังไง ชิง เรียบร้อย โอเคครับผม ใกล้แล้ว ใกล้จบเดือนแล้ว มี7วีค เปิดสิมาอะไรจะเปิดอีก โรงเรียนนี่คืออะไรโอ้มาหาคนในโรงเรียนมาหาเด็กใหม่เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแป๊บนึงหาเด็กใหม่ก่อน มาครับเรามาหาเด็กใหม่กัน <laughs> เออเจ๋งดีว่ะ หาเด็กจบใหม่เงินเดือนน่าจะน้อยนะครับผม น้อยบ้านป้างสี่ 36,000 35,000พระเจ้าจอร์จ ความภูมิใจ50 บาทด้วย ด่าเด็กให้มันเสียเด็กด่าให้มันเสียเด็กจริงๆตรงนี้มันมีเยอะนะน่าจะต้องฝึกครับผม เนี่ยค่าพลังตรงเนี้ยช่วงแรกมันจะมีน้อยไง อุ้ย 54% เนี่ย มาไอ้หนู เด็กดื้อวันนี้เด็กดื้อนะบอก แหม มันทั้งยาก เอาละครับผมสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะครับนี่มีโบนัสเท่านี้ คะแนนรวมหมื่นก็ยัง F อยู่ดีนะครับผมซึ่ง จ่ายเงินเดือนนะครับนอกนั้นไม่ได้จ่ายตังค์ไม่พอนะครับผม โอเค จ่ายแค่นั้น มีคนออกจริงๆด้วยนะครับผมงานเยอะเกินไปก็ว่างี้ <laughs> ดีเห็นแล้วงานประจำเดือนแล้ว เดือนนี้เธอกันหมดแล้วไม่ใช่เหรออันนี้พ่อนี่หว่า บรรลุความสำเร็จได้การ์ดสุดเท่มาหนึ่งอัน ได้พลอยมาหนึ่งอัน โอเคตามนี้ครับผม เอฟเฟกต์ด้านดีที่ร้านอาหารนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะไปลองเล่นกันดูขำๆนะครับผม ได้จัดไปโอเคครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับก็ไม่ใช่เล่นๆกันเลยทีเดียวเชียว ไปละ